สื่อสังคมออนไลน์ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สงสัยกันนะครับ เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนตัวเลขสายรถเมล์เป็นเลข 3 หลักครับ อย่างสมมติสาย 1 ถนนตกท่าเตียนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสาย 3-35 ครับ กรมการขนส่งทางบกชี้แจงครับว่าเป็นไปตามแผนแม่บทพัฒนาระบบรถโดยสารประจำทางครับ ระบบใหม่นั้นเลขสายรถเมล์จะแบ่งพื้นที่เป็น 4 โซนด้วยกันครับ หมายเลขหลักแรกเป็นเลขโซน หมายเลข 2 หลักหลังเป็นสายรถครับ โซนที่ 1 ทิศเหนือกรุงเทพโซนเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือถนนพหลโยธินจะขึ้นด้วยเลข 1 นะครับ ก็จะเป็น 1-1 ไปจนถึง 1-68 ส่วนโซนที่ 2 ทิศตะวันตกกรุงเทพชั้นในแล้วก็โซนตะวันตกเฉียงเหนือจะขึ้นต้นด้วยเลข 2 ครับ ก็จะเป็น 2-1 ไปจนถึง 2-56 โซนที่ 3 เป็นทิศตะวันออกครับ กรุงเทพโซนตะวันออกเฉียงใต้ถนนสุขุมวิทขึ้นต้นด้วยเลข 3 ก็จะเป็น 3-1 ถึง 3-56 แล้วก็โซนที่ 4 คือทิศใต้กรุงเทพโซนใต้และตะวันตกเฉียงใต้ถนนเพชรเกษม จะขึ้นด้วย 4-1 ไปจนถึง 4-71 ครับ จะเห็นว่าระบบนี้เนี่ยจะทำให้เราทราบว่ารถเมล์คันนี้มีต้นสายอยู่ที่พื้นที่ไหนถนนสายใด ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ทุกกลุ่ม ซึ่งรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับ และในช่วงการเปลี่ยนผ่านนั้นเขาจะใส่ทั้งเลขระบบใหม่ แล้วก็เลขเดิมที่คนคุ้นชินเนี่ยเอาไว้ที่หน้ารถทั้งคู่เลยเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ปี จนกว่าประชาชนจะเกิดความคุ้นเคยครับ ในอนาคตก็จะนำเทคโนโลยีแอปพลิเคชันมาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ เพิ่มข้อมูลการเดินทางเข้าไปด้วยนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาและพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยจะนำระบบ GPS มาใช้ร่วมด้วยครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวใหม่นี้จะนำมาใช้ในอีก 6 เดือนข้างหน้านะครับ ในอนาคตรถเมล์จะมีระบบประมวลผลที่ดี และปรับปรุงเส้นทางเดินรถที่ง่ายขึ้นไปอีกครับ